เรามาดูดวงของคนที่เกิดในราศีสิงห์นะคะ คนที่เกิดในราศีสิงห์ตั้งแต่วันที่ 2 ถึงวันที่ 8 นะคะ สิงหาคม 2567 สำหรับคนที่เกิดในราศีสิงห์นะคะ คนที่เกิดราศีสิงห์ช่วงนี้นะคะ จะมีคนมาขอความช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ จะมีคนมาขอความช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องการเงินจากคุณนะคะ หรือถ้าคุณมีปัญหาเกี่ยวกับการเงิน จะมีคนเข้ามาช่วยเหลืออุปถัมภ์คุณนะคะ คุณจะได้รับข่าวดีเรื่องเงินจะมีคนเอาเงินมาให้ แต่หลาย ๆ คนช่วงนี้นะคะ มีเรื่องให้ไม่สบายใจนะคะ มีเรื่องให้คิด ระวังปัญหาเก่าปัญหาเดิมจะย้อนมาให้คุณปวดหัวกลุ้มใจ หลาย ๆ คนคิดเรื่องบ้าน คิดถึงครอบครัวนะคะ อยากเดินทางกลับบ้าน คิดเรื่องบ้าน คิดเรื่องรถ ช่วงนี้คุณนอนไม่ค่อยหลับ คิดมาก คิดเยอะ แต่บางคนนอนดึกหรือไม่ค่อยได้นอน นอนดึกไม่ค่อยได้หลับได้นอน ทำงานเยอะ ระวังปัญหาสุขภาพของตัวคุณเองและคนในบ้านด้วยนะคะ ช่วงนี้คุณกำลังมองหาช่องทางใหม่ ๆ ในการหาเงินในการทำงานด้วยนะคะ หลายคนกำลังคิดจะไปฝึกอบรมไปเรียนต่อนะคะ หลาย ๆ คนคิดเรื่องบ้าน คิดเรื่องที่ดิน อยากซื้อที่นะคะ ดวงความรักของคนโสดนะคะ ในช่วงนี้จะมีคนเข้ามา มีคนมาจีบ มีคนสนใจ มีคนมาทักหา แต่เหมือนคุณไม่ค่อยสนใจเรื่องของความรักสักเท่าไหร่ คุณสนใจเรื่องการหาเงินเรื่องการทำงานมากกว่า ดวงความรักของคนมีคู่นะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้รับความช่วยเหลือจากคนรักของคุณ หลายๆคนมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางพาคนรักพาครอบครัวไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนนะคะ ไปทานข้าวนอกบ้าน ได้เดินทางนะคะ ไปทำธุระเกี่ยวกับที่ดินทรัพย์สินมรดก หรือเกี่ยวข้องกับการแบ่งมรดกนะคะ ในช่วงนี้นะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือ เลขที่บ้านแล้วก็เด็กให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือ สีเขียว สีแดง สีส้ม ให้โชคนะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้คือ 163 นะคะ ขอให้คุณราศีสิงห์โชคดี